สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของที่ประดิษฐ์เองนะ อย่างแรกอันจิ๋วเป็นโต๊ะวางทีวีนะคะ เอาของเล่นมาเสริมแล้วก็นี่นี่คือทีวีใช่ไหมวางนี้เลยและใต้นี้สามารถเก็บของได้ แค่ยัดยัดเข้าไป นี่นะคะ นี่คือโต๊ะวางทีวีโอเค ไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อมาก็คือชั้นวางหนังสือหรือว่าชั้นวางอะไรก็ได้นะคะ ทั้งหมดสามชั้นอันนี้ชอบชั้นนี้มากเพราะว่ามันขยับได้ด้วย นี่เราสามารถวางถ้วยรางวัลเล็กใหญ่ได้นะครับ นี่นี่วางได้ นี่ครับ ชั้นวางหนังสือว่าชั้นวางของเล่นอย่างอื่นก็ไม่มี มีไอติมมีดอกไม้ ข้างก็หัวใจแล้วก็หน้ายิ้ม ไปดูอย่างต่อไปกันเลย นี่ชอบชิ้นนี้มากที่สุดแล้วนะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ด้วยนะเนี่ย ไม่มีใครช่วยเลย ใช้ปืนกาวทำ ไม่ประดิษฐ์ประดิษฐ์ไม่ได้แล้วอ่ะ กาวหมด นี่ใต้นี้ก็ใส่เป็นรองเท้าได้นะคะ นี่รองเท้านักเรียนนะ ยัดยัดไป นี่ลิ้นชักก็ดึงออกมาได้ แล้วก็ใส่ชุดเล่นของเอลซ่าอยู่ นี่ ข้างหลังก็เป็นอะไรไม่รู้ เป็นลิ้นชักน่ารักมาก ที่มันน่ารักก็เพราะว่าถูกห่อกระดาษอันอื่นไม่ได้ห่อมาเลยไม่น่ารัก อันนี้ก็ดีนะ สามารถวางได้ชั้นแรกเลย โอเค ก็หมดแล้วของที่ทำเอง ทีวี ทีวีไม่ได้ทำเอง ทีวีซื้อ นี่นะคะ สามอย่างนี้ประดิษฐ์เอง เดี๋ยวประดิษฐ์เพิ่มอีกจะประดิษฐ์อะไร ติดตามดูด้วยนะ บ๊ายบาย เออ